เผยข้อมูล Google Pixel Fold สมาร์ทโฟน Android จอพับได้ ถูกยกเลิกการเปิดตัวแล้ว ก่อนหน้านี้ได้มีข่าวเกี่ยวกับการพัฒนาสมาร์ทโฟนพับได้รุ่นแรกของทาง Google ที่ใช้ชื่อว่า Pixel Fold ซึ่งเป็นที่คาดหวังและได้รับความสนใจอย่างมากเลยนะครับ แต่เราก็อาจจะต้องผิดหวังก็เป็นได้ครับ เพราะมีข้อมูลว่า Pixel Fold ได้ถูกยกเลิกการเปิดตัวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยทาง Ross Young ตัวแทนของ ดี เอส ซี ซี Digital Supply Chain Consultant เผยว่า Google ได้ยกเลิกออเดอร์ชิ้นส่วนสำหรับการผลิต Pixel Fold แล้ว และยืนยันกับกลุ่ม Supply Chain ว่าไม่มีการเปิดตัวสมาร์ทโฟนพับได้ Pixel Fold ออกสู่ตลาดในปี สองพันยี่สิบเอ็ด หรือในครึ่งแรกของปี สองพันยี่สิบสอง แล้วครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ชัดเจนว่าแค่เลื่อนการเปิดตัวออกไป หรือยกเลิกการพัฒนาแบบถาวร การที่ Google ตัดสินใจม้วนเสือ Pixel Fold ในครั้งนี้ อาจเป็นเพราะ Google มองว่า Pixel Fold ยังไม่ดีพอที่จะแข่งขันกับสมาร์ทโฟนพับได้แบรนด์อื่นๆ อย่าง Samsung Galaxy Z Flip หรือ Samsung Galaxy Z Fold และระยะหลังๆมานี้ ราคาของส่วนประกอบต่างๆ ก็สูงขึ้นด้วยครับ ทำให้กระบวนการพัฒนาไม่ราบรื่น ซึ่งที่ผ่านมา Pixel Fold ได้รับความสนใจจากสื่ออย่างมาก และ Google ก็ดูจะจริงจังต่อการพัฒนาสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ด้วยครับ โดยมีการเปิดตัวระบบปฏิบัติการ Android สิบสอง แอล ที่ปรับปรุงสมบัติให้เหมาะกับการใช้งานบนแท็บเล็ตและสมาร์ทโฟนพับได้โดยเฉพาะครับ การที่ Pixel Fold ถูกยกเลิกไปเช่นนี้จึงเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากจริงๆนะครับ ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ